พระอาจารย์ครับอยากถามความคิดเห็นของพระอาจารย์ครับว่าการเล่นเกมของเด็กยุคนี้ครับ
อือฮึ
จะส่งผลถึงสภาพจิตใจแล้วก็พฤติกรรมของเด็กๆให้เปลี่ยนไปมากเลยพระอาจารย์มีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรครับอาจารย์
อ๋อก็มีส่วนเพราะว่าทำให้เขาเกิดความฟุ้งซ่านพระศาสดาบอกว่าการดูการละเล่นเนี่ยเป็นเสี้ยนหนามต่อการสังวรสำรวมอินทรีย์ ดังนั้นจะทำให้จิตเขาเนี่ยส่งออกเพลินต่ออารมณ์ ไม่ไม่สำรวม จิตจะไม่สงบนั่นเอง จิตจะฟุ้งซ่าน และจะทำให้เขาเกิดอนุสัยความเคยชินกับความฟุ้งซ่านนั้นๆจะทำให้จิตเนี่ยสงบยาก ถ้าลูกมีธรรมะลูกก็จะพึ่งตนและพึ่งธรรมะได้แล้วก็ สิ่งไม่ดีต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น